Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในค่ำคืนที่ลีกหรือ tournament ประจำสัปดาห์ของเราจะสิ้นสุดลงแล้วนะผมลีกนี้ก็โอ้โหเดือดจัดๆเลยนะผมเพราะว่าเป็นตัวที่ทุกคนก็อยากได้นะสำหรับเจ้า glythronax นะผมอ่ะมาสรุปผลลีกของผมหน่อยก็แล้วกัน ผมก็อยู่ rank Dominator อันดับที่ แปดสิบสี่นะผมมีแต้มอยู่ สองพันหกร้อยสิบสาม นะผม <laughs> เมื่อเช้านี้ผมมีแต้มอยู่อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะผม โอ้โห เรียกว่าตีไล่เบียดกันมาจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ก็เหลือเวลาแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นนะผม เรียกว่าเหลือน้อยจัดๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังจะขึ้น rank เพชรก็ขอให้เร่งรีบเลยนะผมลีกหน้าก็มาจ่อแล้วเรียบร้อยนะผม จริงๆก็มา สองสาม วันแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งจะพูดวันนี้ไงสไปโนซอรัส gen สองวู้ฮู้ผมเองก็ยังไม่มีนะสำหรับเจ้าสไปโนซอรัส gen สองนะผม ก็มาด้วยอัตรา drop แบงค์ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะผม โอเคไปลุยระเบิดศึกลีกกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลาจากกันก็แล้วกันนะผมสำหรับลีกนี้ <laughs> เรียกว่าจัดตึงกันเลยดีฝ่ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะลาจากกันไปนะผม ผมก็จะแบบตัวง่ายๆแหละ ไม่ต้องเล่นอะไรที่มันยุ่งยากนะผม เอาเป็นเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกัน แล้วก็เจ้าตัวนี้ตัวนี้ไปลุยกันดีแฝ่นะผม เรียกว่าถ้าแพ้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาจริง <laughs> เออ ให้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวผมอาจจะไปเป็นอุปสรรคของใครบางคนก็ได้นะผม มาลุยกัน โอ้โห ทำไมมึงเนื้อแย่ๆขนาดนี้ โอ้โห เกือบป้องกันไม่อยู่ <laughs> เกือบป้องกันไม่อยู่ตัวแรก อ่ะป้องกันไว้ก่อนนะผม โอเค ทำไมเนื้อเยอะขนาดนี้ <laughs> แบ่งบ้างดิ แบ่งทั้งสองตัวก็ได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันเออผมก็เริ่มมีเยอะเหมือนกันสำหรับเนื้อ <laughs> เริ่มมีเยอะเหมือนกัน เกมนี้นี่ไม่รู้ใส่ไหนมีเยอะสุดนะผม แต่ว่าตัวเนื้อเราก็เริ่มมีเยอะนะ โอเค โจมตีสองสบาย ยังอยู่ได้นะผม โอเค ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง <laughs> เก็บ stack ไปก่อนใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนก็ได้พ่อหนุ่ม อ๋ออย่างว่าแหละ เวลามันมันกระชั้นแล้ว <laughs> มันกระชั้นจัดๆแล้ว ก็มีเปอร์เซ็นต์เอ้ย เปลี่ยนตัวว่ะ เปลี่ยนทำไมวะเนี่ย โอ้ยมี damage เยอะกว่าเดิม <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย เอ้ย เพื่ออะไรวะเนี่ย ให้มี damage เยอะกว่าเดิม ป้องกันสามดิครับ จะอยู่ได้ไง <laughs> ต้องป้องกันจัดๆเลย เพราะว่าผมแพ้ผมก็ไม่กลัวแล้วนะผม อยู่อันดับที่คิดว่าน่าจะได้การแล้วแหละทุกคน เพราะยังไงคงแบบว่าเวลานิดหน่อย ไม่สามารถที่จะทำผมตก rank นี้ไปได้แล้วนะผม มา <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีโล่บล็อก ที่สุดแสนจะอลังการงานสร้างแกไม่สามารถจะชนะฉันได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้มาเลยเจ้าบิดแดง โจมตีห้าโอเค เอื้อโดนแกะตายไปเลยนะผมแต่ว่าก็เก็บ stack ให้เพื่อนเกินอิ่มหนำอิ่มผีพีมัน <laughs> เรียกว่าอิ่มหนีพีมันเลยทีเดียวเอ่อโจมตีหนึ่งสองสามไม่พอว่ะต้องโจมตีสี่เลยนะแล้วก็เหลือให้เพื่อนหมดเลยนะผมโอเคจัดการมันพี่คอนตบซะนี่นะห้าพันเจ็ดเรียกว่าสวยอารมณ์ <laughs> ตัวนี้มีพันหนึ่งว่ะอันตรายมากเลยนะเรียกว่าเลือดไม่เยอะเท่าไหร่แต่พลังทำลายล้างสูงมาก ดูซิว่ามันจะทำยังไงไดโนปลามาเลย ใส่ไหมมันกล้าใส่ไหมโจมตีใส่โอเค เงียบตายดิครับอาการนี้จะไปอยู่รอดไปได้ยังไงพี่คอน <laughs> มี damage ต้องเป็นพันเนี่ยมาทีนี้เสร็จเอาแล้วนะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยไม่พอแย่โจมตีสามนะผมแล้วก็อุ้ยมีพันหนึ่งรับสบายหนึ่งสองแล้วก็เหลือไว้สามนะผมเพราะสามโจมตีสี่พันนะ <laughs> นี่นะสี่พันกับยี่สิบแปดนะผมสบายอารมณ์ <laughs> มาเลยโทดอนแกมีแค่ห้าร้อยเท่านั้นยังไงก็เอาชนะฉันในตอนนี้ไม่ได้ แกต้องไปวิวัฒน์มาก่อนมีร่างวิวัฒน์แบบว่าโทดอนมีดิมีมีมีมาใส่เข้ามาได้แล้วแต่แกแน่จริงแล้วก็โจมตีหนึ่ง <laughs> แต่ฉันเตรียมไว้ให้แกแล้วไม่ว่าแกจะโจมตีไม่โจมตีเรียกว่า สุขสันต์วันเกิด <laughs> สุขสันต์วันเกิดตาย ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหต้องขวดหนังฟุบๆดิตุ้มตุ้มอะไรมึงวะเนี่ยโอเคชนะแล้วดู อ่ากงโกสุคัตก็พาผมชนะไปแล้วนะผมโอเคอสมอันดับก็เพิ่มมาหนึ่งอันดับเนี่ย <laughs> เรียกว่าเยอะจัดๆเลยทีเดียวหนึ่งหรือสองนี่แหละก็โอเคโยขอการ์ดสักใบแล้วกันให้มันสวยๆล้นๆน่ะเอ้ยได้สองร้อยนะผม อ่าพูดถึงแก๊สนะผมก็เออไม่มีอะไรอ่ะพูดไปงั้นอ่ะมายกต่อไปนะผมผมก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้คิดอะไรมากนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะผมแล้วก็ตัวนี้เลือกไปสุ่มๆมั่วๆซัวๆไปเลย <laughs> มาลุยกันดีกว่านะผม ก็สู้ไปเรื่อยๆแหละจนกว่ามันจะหมดเวลานะผม บอกว่าผมอยากไปเป็นอุปสรรคคนอื่นไง <laughs> เรียกว่าได้การแล้วก็อยากไปเป็นอุปสรรคไงโอเคเพราะว่าก็อ่าต้องเอาคืนซะบ้างนะสำหรับคนอื่นที่แบบว่าไปเป็นอุปสรรคให้เราไง เออาก็ไปเป็นอุปสรรคเราอย่างเดียวชิปแล้วอันนี้ชิปแล้วนะแปดร้อยนะผมเอ่อป้องกันไว้ก่อนดีกว่าง่ายดี <laughs> ยังไงยังไม่ตายง่ายๆแน่ๆสำหรับแองจิโลดูคัสของผมมาเลย ดูสิว่าแกจะใส่ฉันเท่าไหร่ เอ๊ะเจ้าบาเกเลียน โจมตีสองโอเคแสดงว่ารีบกันทุกคนเลย <laughs> รีบกันทุกคนเลยทีเดียวทำอย่างนี้นะผมโอเค <laughs> ฉันจะขยี้แกด้วยตัวของฉันเอง ฉันจะโชว์ความสามารถของฉัน ยี่ได้ไหม อุ้ยมีสิทธิ์ขยี้ได้ด้วยเนี่ยเฮ้ยเพราะตาหน้าเรามีสี่แล้วมันไม่มี stack ขยี้เลยดีกว่าไหมโชว์ความแกร่งไปเลยหนึ่งสองแสมนะผมโอเคเหลือหนึ่งขยี้โชว์ตายซะนี่นะไม่ต้องชนะธาตุก็ได้ฉันก็ขยี้แกได้มา ป้องกันไม่อยู่แล้วรู้ตัว <laughs> เรียกว่ารู้ตัวเลยป้องกันไม่อยู่แล้วผมเลยไม่ป้องกันยังไงล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกปากกระชอนแกต้องโจมตีฉันจัดๆถึงจะเอาชนะฉันได้มาเลยโจมตีสามนึกแล้วเฮ้ยตายดีครับจะไปอยู่ได้ยังไงล่ะ <laughs> ฉัน จะทำไงดีอะโจมตีมันสิโถ่เอ้ยจะทำไงอะโถ่เอ้ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะผมแล้วเก็บ stack ให้เพื่อนหมดเลยโอเคสบาย <laughs> ยังไงโซโนล่าก็ล้มเราไม่ได้ง่ายๆหรอก อุ้ยโซโนล่ามีแค่สองร้อยแปดสิบเอ็ดโอ้โหไม่ต้องป้องกันเลยก็ได้อย่างที่เห็นเนี่ย <laughs> เรียกว่าไม่จำเป็นต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นโดนสี่เราไม่ตายอย่างแน่นอนนะผมอืมเรียกว่าแบบไม่ตายโดยไม่รู้ตัว <laughs> ไม่รู้ตัวว่าจะต้องไม่ตายนะ เอ้ยอินโดมินัสเร็กแข็งแกร่งมากขนาดเลเวลยี่สิบเท่านั้นนะผมแต่ว่าเจอพวกนี้ไงไม่ใช่อะไรหรอกถ้าไปเจอตัวแพ้ทางก็แย่เหมือนกันนะผมโอเค งับก็ให้โซโนรา อัสซัม อัสซัมแล้วงับหน้าไปทีนึงนี่นะโอ้โหหมื่นเจ็ดลงไปนอนกองเลยทีเดียว เรียบร้อยไปแล้วนะผมสำหรับโซโนรา <laughs> โอ้โหสบายอารมณ์ได้สามสิบสองนะผมเอ้ยขึ้นไปอีกแล้วโอเคเวลาก็ใกล้หมดเต็มทีแล้วนะทุกคน <laughs> รีบกันเลยนะสำหรับใครที่อยู่อันดับต้นๆของแรง ทองนะแถววงเล็บไปก่อน <laughs> เหลือแค่หกนาทีป่ะอุ้ยเหลือเยอะเหมือนกันนะหกนาทีนะผมผมก็เล่นไปเรื่อยเลย <laughs> เออเอาตัวนี้ก็แล้วกันแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อ่าไม่ถือว่าไม่รังแกกันมากก็แล้วกันนะผมไปลุยกันดีกว่านะผม มาใช้น้ำไปตัวแรกแม่งนะผม ก็อันนี้ก็ตัวเน้นๆเลย regen ระดับสามทั้งนั้น <laughs> เลเวลสามสิบด้วยเลเวลเกือบจะ max ทั้งทุกหมดเลยเนาะอ่ะเฮ้ย นี้เราก็เจอประเด็นหลักเลย <laughs> เจอของแข็งเขาให้เหมือนกันโอเค เก้าร้อยใช่ไหมอ่าดูตัวนี้ดิอุ้ยพันหนึ่งเลยนะแต่ไม่ตายหรอกเชื่อดิ มันไม่ตายง่ายๆหรอกอมตะช่วงนี้รันดอน <laughs> มาเลยออโตโปซอรัสมาเลย มันเปลี่ยนตัวผมเชื่อนี่ไงเปลี่ยนตัวจริงด้วยมีพันเจ็ดเลยเหรอ เยอะไปไหมเนี่ย ไม่เท่าไรให้โจมตีด้วยเจ๋วแจมอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งนะผม แหมมันลืมไปหรือเปล่า <laughs> มันไม่ลืมมันป้องกันนะผมมันกลัวเราเปลี่ยนไปส้วมมัน <laughs> มันตายได้เหมือนกันนะผมมา ดูซิมันจะทำเช่นไรนะผมอ่ามีสอง คิดหนักเลยอ่ะ นี่คือแบบว่างัดที่สุดมาใช้แล้วใช่ไหม ไม่โจมตีด้วยโอ้โห เรียกว่ากดดันจัดๆอ่ะเราก็เก็บไว้ <laughs> เขาเก็บเราก็เก็บมันเอาเดี๋ยวต่างคนต่างเก็บกันนะผมมีห้าผมมีสี่มันโจมตีแน่ๆแต่ดูซิว่ามันโจมตีเท่าไหร่ไม่โจมตีเอกอย่างนี้ก็สวยดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็เหลือสามตามแบบฉบับ มีแปด <laughs> มันมีโอ้มีเจ็ดมีเจ็ดยังไม่มีแปดนะผมแต่ผมว่ามันโจมตีแค่หกเท่านั้นแหละมันต้องเหลือหนึ่งเพราะพวกนี้กลัวเสีย stack มาเลย <laughs> ฉันเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ให้มันรู้จักสาย manual นะมั่งหรือสาย defense นั่นเองนี่ เรามันเก่ง defense อยู่แล้วเอาแด้มาเลยอย่างนี้ก็เข้าทางเราทีครับเอ่อโจมตีไปเลยไหมเอาให้มันตายไปเลยไหมเอ่อโจมตีหนึ่งสองสามโชว์เทพเลยไงพูดง่ายๆเราโชว์เทพไปเลยเฮ้ยมันเหลือหนึ่งผมลืมไปเออไม่ตายอีกเราตายแน่ทีนี้ <laughs> เออเราตายแน่ทีนี้ผมลืมไปว่ามันเหลือหนึ่งนะผมโอเคแต่ว่ากล้าโจมตีปะล่ะ <laughs> แกต้องโจมตีฉันยันสี่เอาโจมตีสามเหลือหนึ่งอีกละ เหลือทำไมเนี่ยหนึ่งโอเคมามาเหลือหนึ่งก็ได้ไหม <laughs> จะเหลือหนึ่งก็ได้ไหม เออเหลือหนึ่งก็ได้ใช่ไหม ก็โจมตีหนึ่งสองแล้วก็ต้องป้องกันไหมต้องป้องกันซะหน่อยไหมป้องกันหนึ่งสองแสนนะผมแล้วก็อ่ะไม่ตายแล้วมั้ง นั่นแน่ไม่ตายจริงด้วย <laughs> ไม่ตายจริงๆด้วย จริงอะผมจัดการได้เลยแหละแต่ผมเล่นถ่วงเวลาไงเรื่องมีแค่นี้ <laughs> เวลามันเหลือเยอะเหลือเกินไง ยังไงแอร์โคผมไม่แพ้ง่ายๆแน่มาเลยใส่เข้ามาเลยออฟตบน ดูสิว่ามันจะฟาดหาง <laughs> โจมตีใส่ฟาดหางจริงๆด้วยไม่ตายนะผมโอเค บอกแล้วอย่าเล่นกับแอร์โคของฉัน <laughs> หมด stack แล้วสินะไม่เก็บไว้หนึ่งหน่อยละโจมตีหนึ่งโจมตีสองสูตรหนึ่งและฉันชอบซีอิ๊วอร่อยดีตาย <laughs> ไม่แน่ได้ชิมซีอิ๊วมันไปแล้วอร่อยไปเลยทีเดียว มาเฮ้ยประชันกันเลยเนี่ยนี่มันศึกดวลเลยเนี่ยว่าใครกันแน่ที่จะเจ๋วแน่ประกัน <laughs> สำหรับอ่าเจ้าสเตโกจิ๋วใช่ไหมเนี่ยมันตัวเล็กกว่าสเกสเตโกซอรัสละ <laughs> อ๋อเอ้ยไม่ใส่เรางี้เราเป็นพระเอกกันดิโถ่เอ้ยไม่ได้เลยจริง นะเรานี่มันเก่าสุดในรุ่นโอเคเอ้าลืมไปเลย <laughs> โดนซัดไปแล้วตายไปแล้วนะผมแล้วเวลาได้หรือยัง <laughs> โอเคชนะแล้วนะผม อ่ะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผมมุ้ยสองพันเจ็ดแล้วเหรอโอ้โหขึ้นจัดจัด อ่ะก็ยังไม่หมดเวลานะแต่ก็ใกล้เต็มทีแล้วนะผมตุ๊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 โอ้โหได้การ์ดจังๆเลยอ่ะพูดถึงการ์ดก็ได้การ์ดเลยนะผมได้สิบแบงค์ <laughs> ได้น้อยไปป่ะเนี่ย เออซัม เจ ดับเบิลยู นะผมโอเค แซมอ่ะไหนๆก็ใกล้จะหมดเวลานะผมขอเข้าไปดูตรงนี้หน่อยนะผมเฮ้ยได้รับแล้วอะตรงนี้รับก่อนเลยเราโอ้โหไม่ได้เลยจริงๆทุกคนอย่าลืมเข้ามารับกันนะสำหรับใครที่ทำตรงนี้เอาไว้นะผมก็จะได้การ์ด Hybrid Collection นะผมปัด อ้า แล้วบิดทองวะ <laughs> อ๋อไม่เป็นไรนะผมอย่างน้อยๆเอาอ่าดิบโลทัตเตอร์โอ้โห แวนอย่างน้อยๆก็ได้สามร้อยเก้าสิบนะผมด้วยดิปโดทัตเตอร์นะผม <laughs> ก็ยังดีหน่อยก็ยังดีพอได้ common นะผมอย่างน้อยๆก็เอามาเป็นกำลังรบได้นะผมสำหรับแกนแอร์ตีลีกนะผมลีกหน้าก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วอ่ะก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่สู้ฟันฝ่ามันมาตั้งแต่วันศุกร์นะผมจนมาถึงวันนี้อ่าวันจันทร์ตอนสองทุ่มนี้แล้วคุณยังอยู่ rank Predator ได้นะผมคุณก็คือผู้เล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดที่อ่าสมควรที่จะได้รับแก๊สไปนะผมสำหรับใครที่แบบว่าอ่าสู้ฟันฝ่ามาแล้วแล้วก็สู้ไม่ได้อ่าทำยังไงก็สู้ไม่ได้ไดโนเสาร์น้อยเกินไปก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะผมเพราะว่าไอเกมนี้มันต้องฟาร์มกันยาวๆนะแบบตัวพี่เองก็ต้องฟาร์มกันยาวๆนะผมลีกหน้าก็ยังมีโอกาสนะผมพยายามเกาะ rank ทองเอาไว้นะถ้าเราอยู่ rank ทองบ่อยๆเข้าอ่ะเราจะได้การ์ดทองทีละสองใบนะผมซึ่งการ์ดทองเหล่านั้นน่ะเราก็จะสามารถทำเป็น level max ได้นะผมเมื่อทำเป็น level max ได้อ่ะเราก็สามารถไปไฮบริดได้ตัวที่แข็งแกร่งเอามาเป็นกำลังรบหลักได้นะผมอ่ะตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะผมเตรียมจะนับถอยหลังแล้วนะผมก็นับตั้งแต่ไอ้นี่เลยสิบห้า สิบสี่ โอ้ยไม่มันนานเนี่ยโถ่เอ้ยการจะได้ทีเล็กกระดองเต่านี่โอ้โหมันชักช้ายืดยานจริง <laughs> อ่ะใกล้แล้วผมห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาวู้ฮู้โอ้โหยาวนานเหลือเกินแล้วก็ดุเดือดมากสำหรับลีกนี้นะผมออกไป อ่ะก็ได้แล้วนะผม glythronax วู้ฮู้ แฟนอ๋อผมไม่ได้แบงค์เขียวเลยทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมห้าพันห้าพันห้าพันนะผมได้แล้ว glythronax วู้ฮู้ แฟน เจ ดับเบิลยู อีก หนึ่งพันสามร้อย นะผมแล้วก็ปลดล็อกเจ้าทีเร็กกระดองเต่าว้าว แฟมได้มาแล้วนะผมดูเร็วโอ้โห level max นี่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะผมเกือบ เจ็ดพันห้าร้อย พลังโจมตี สองพันสามร้อย เรียกว่าแข็งแกร่งจัดจัดโอเค ก็ยังไงค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะด้วยการที่ผมรับเจ้า glythronax ไปแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้วนะผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ